สวัสดีครับ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจในแวดวงการศึกษามาคุยกัน คือบทบาทของครูที่กำลังเปลี่ยนไปเยอะเลย จากที่เราคุ้นเคยว่าเป็นผู้สอนนะครับ ตอนนี้กำลังมุ่งไปสู่การเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้หรือ facilitator
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากเลยนะคะ
ครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน โดยดูจากเอกสารหลักสูตรของสสวทเลยที่เขาพัฒนาสำหรับครูวิทย์ คณิตเทคโนโลยี มาดูกันครับว่าการเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วต้องมีทักษะอะไรบ้าง
ค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ เอ ไอ จะเข้ามามีบทบาทตรงนี้ยังไงได้บ้างนะคะ
ใช่เลยครับ น่าสนใจมาก
คือการเปลี่ยนบทบาทเนี่ย เออต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เปลี่ยนชื่อเรียกนะคะ แต่มันเป็นการปรับวิธีคิดหรือกระบวนทัศน์เลยทีเดียว
เปลี่ยนวิธีคิดเลย
ใช่ค่ะ จากเดิมที่ครูเป็นศูนย์กลาง คอยบอก คอยสอนเนื้อหา ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นว่าครูต้องออกแบบกระบวนการหรือประสบการณ์ให้นักเรียน ให้นักเรียนเขาได้ลงมือ ค้นคว้า วิเคราะห์ แล้วก็สร้างความรู้ขึ้นมาเอง
อ๋อ เหมือนกับว่าครูเปลี่ยนจากคนป้อนความรู้มาเป็นคนช่วยจัดเวทีให้นักเรียนได้เรียนรู้เอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นคนกระตุ้น ตั้งคำถามที่ชวนคิด จัดบรรยากาศให้เอื้อ
มันมีหลักการอะไรมารองรับแนวคิดนี้ไหมครับ
มีค่ะ หลักๆ ก็มาจากแนวคิดที่ว่า เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเขามีพื้นฐาน มีสไตล์การเรียนรู้ ความสนใจต่างกันไป แล้วการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเนี่ย มันจะเกิดตอนที่เจอความท้าทายที่แบบพอเหมาะพอดี
ท้าทายพอเหมาะพอดี
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ง่ายไปจนน่าเบื่อ หรือว่ายากไปจนท้อ อันนี้มันจะตรงกับแนวคิดเอ่อ Zone of Proximal Development หรือ แซด พี ดี
แซด พี ดี ขยายความนิดนึงได้ไหมครับ เกี่ยวข้องยังไงกับการเป็น Facilitator ครับ
ได้ค่ะ แซด พี ดี คือเหมือนเป็นโซนที่เด็กพร้อมจะก้าวไปเรียนรู้เรื่องใหม่ที่ยากขึ้นอีกนิดหนึ่ง แต่ว่าเขายังต้องการคนช่วยนิดหน่อย ต้องการคำแนะนำ ต้องการเครื่องมือ ผู้อำนวยการเรียนรู้ที่ดีเนี่ย ก็จะเข้ามาช่วยตรงนี้แหละค่ะ ช่วยจัดนั่งร้านหรือ scaffolding ที่เหมาะสม
อ๋อ ช่วยพยุงช่วยนำทางให้เขาข้ามไปได้
ไปหรือง่ายไปสำหรับบางคน
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนเลย แล้วทักษะสำคัญสำคัญที่ผู้อำนวยการเรียนรู้ยุคนี้ต้องมีล่ะครับ มีอะไรบ้าง
ในหลักสูตร สสวท เขาเน้นอยู่ สี่ ทักษะหลักๆ เลยนะคะ หนึ่ง. คือทักษะการตั้งคำถามค่ะ อันนี้สำคัญมาก ไม่ใช่แค่ถามตอบเอาข้อมูลนะ
แต่เป็นคำถามที่ลึกขึ้น
ใช่ค่ะ ต้องกระตุ้นการคิด การวิเคราะห์ สอง. คือทักษะการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ ทั้งบรรยากาศในห้อง ทั้งเรื่องจิตใจ ให้เด็กรู้สึกปลอดภัย กล้าลองผิดลองถูก
ครับผม
สาม. คือทักษะการประเมินระหว่างเรียน หรือ formative assessment กับการให้ feedback อันนี้เพื่อดูว่าเด็กไปถึงไหนแล้วต้องการอะไรเพิ่ม ไม่ใช่รอวัดผลตอนปลายทีเดียว
อืม อันนี้น่าสนใจมากครับ การประเมินระหว่างเรียนเนี่ย มันต่างจากการสอบปกติยังไง แล้วทำยังไงได้บ้างครับ
มันคือการเก็บข้อมูลระหว่างทางตลอดเลยค่ะ อาจจะง่ายๆเลย เช่น เลิกคลาสให้เขียนสรุปสั้นๆ exit ticket หรือสังเกตตอนทำงานกลุ่ม ใช้คำถามกระตุ้น หรืออาจจะมีเครื่องมือเฉพาะ เช่นการ์ตูนเชิงแนวคิด concept cartoon
การ์ตูน
ใช่ค่ะ เป็นภาพการ์ตูนที่มีหลายมุมมอง ให้เด็กๆมาถกกันว่าใครคิดถูกใครคิดผิดเพราะอะไรแบบนี้ค่ะ หรือให้สร้างแบบจำลอง making a model เพื่อดูว่าเขาเข้าใจเรื่องยากๆได้แค่ไหน
อ๋อ เห็นภาพเลย
ซึ่งทั้งหมดนี้ครูต้องใช้ทักษะการฟังอย่างตั้งใจหรือ active listening ควบคู่ไปด้วยนะคะ ถึงจะให้feedback ที่ตรงจุดได้
มีตัวอย่างกิจกรรมไหมครับ ที่แบบเห็นภาพชัดๆ ว่าครูเป็น facilitator จริง
มีค่ะ ในหลักสูตรมีตัวอย่างกิจกรรม ทุ่งดอกไม้งาม สร้างรายได้สู่ชุมชน อันเนี้ยคือให้สถานการณ์มาเลย แล้วนักเรียนต้องไปวิเคราะห์เอง วางแผนปลูกดอกไม้ทำปฏิทิน ครูไม่ได้บอกคำตอบนะ แต่ให้โจทย์ให้แหล่งข้อมูลตั้งต้น แล้วเด็กๆต้องไปสืบค้น คิด วิเคราะห์นำเสนอเหตุผลเอง
ๆ โห เป็นโจทย์ที่ท้าทายและได้ใช้ความรู้จริง
ใช่ค่ะ ครูจะคอยตั้งคำถามนำชี้แนะบ้างเวลาติดขัด เนี่ยแหละค่ะ active learning ที่ผู้เรียนเป็นเจ้าของการเรียนรู้
ๆ นอกจากกิจกรรมแบบนี้ มีเทคนิคอื่นอีกไหมครับ ที่ช่วยให้ครูดูแลเด็กที่หลากหลายได้
มีการพูดถึงหลักการ Universal Design for Learning หรือ ยู ดี แอล ด้วยค่ะ คือการออกแบบการสอนให้มันยืดหยุ่นมาก ๆ เช่นนำเสนอเนื้อหาหลายแบบ มีทั้งอ่าน ฟัง ดูวิดีโอ เปิดโอกาสให้เด็กแสดงความเข้าใจได้หลายวิธี ไม่ว่าจะพูด เขียน วาดรูป ทำโปรเจกต์
เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้
ถูกค่ะ แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมได้หลายทางด้วย
เข้าใจครับ มาถึงประเด็นสุดท้ายที่น่าสนใจมาก คือเรื่อง เอ ไอ ครับ ในเอกสารหลักสูตรนี่เขาพูดถึง เอ ไอ ว่ายังไงบ้างครับ
เขามองว่า เอ ไอ อย่างพวก ChatGPT Claude Gemini เนี่ย เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากนะคะ สามารถเป็นเหมือนผู้ช่วยให้กับผู้อำนวยการเรียนรู้ได้เลย
ผู้ช่วยไม่ใช่มาแทนที่ครูเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่มาแทนที่ แต่มาช่วยเสริมช่วยแบ่งเบาภาระ
ช่วยในด้านไหนได้บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ เช่น ช่วยระดมสมองหาไอเดียทำกิจกรรมการเรียนรู้ หรือช่วยสร้างโจทย์ปัญหาที่เป็นสถานการณ์จริงขึ้นมา หรือแม้กระทั่งช่วยหาข้อมูลเบื้องต้นให้
อืม
หรืออาจจะให้ เอ ไอ ลองสร้างแนวคำตอบ แล้วครูกับนักเรียนมาช่วยกันวิเคราะห์ ตรวจสอบความถูกต้องความน่าเชื่อถือ
อ๋อ ก็คือฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ไปในตัวด้วย
ใช่เลยค่ะสำคัญมากในยุคนี้
แปลว่า เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยลดงานบางส่วน เพื่อให้ครูมีเวลามากขึ้นที่จะไปโฟกัสกับการดูแลเด็ก การให้ feedback หรือการสร้างปฏิสัมพันธ์
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือหัวใจเลย เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่ดีมากนะคะ แต่ปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน ความเข้าใจ การให้กำลังใจ อันนี้ยังไงครูก็ยังต้องทำและสำคัญที่สุด
แล้วก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วย
แน่นอนค่ะ ต้องมีวิจารณญาณ รู้เท่าทันข้อจำกัด ทั้งเรื่องความถูกต้อง อคติ หรือความเป็นส่วนตัวต่าง
สรุปแล้วการเปลี่ยนไปสู่บทบาทผู้อำนวยการเรียนรู้ ก็คือการปรับวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะครับ เน้นให้ผู้เรียนสร้างทักษะการเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยมีครูเป็นคนออกแบบอำนวยความสะดวก
ๆ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็มีเครื่องมือใหม่อย่าง เอ ไอ เข้ามาช่วยเสริมบทบาทนี้ให้แข็งแกร่งขึ้น
เป็นทิศทางที่น่าสนใจ แต่ก็คงท้าทายไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ก็เป็นการเปิดโอกาสให้การเรียนรู้มันมีความหมาย แล้วก็ตอบโจทย์โลกยุคใหม่ได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ น่าคิดต่อนะครับว่า พอเป้าหมายคือให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ได้เอง แล้วตอนนี้ทั้งครูทั้งผู้เรียนต่างก็เข้าถึง เอ ไอ ได้ง่ายขึ้นมากๆ แล้วการเรียนรู้จริง ๆ หรือความรู้ที่เราให้ค่ากันเนี่ย หน้าตาในอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้เรียน ผู้อำนวยการเรียนรู้แล้วก็เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไปรูปแบบไหนอีก ลองเก็บไปคิดกันต่อดูนะครับ